ตลก
ตลกตลกจังเลยอะฮ่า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 
พี่มนต์ไม่อยู่ มีคนลุม
มันไม่อยู่ ไม่มีคนช่วยหนูเลย
ฮะ ไป
เอ้าพี่มนต์ไม่มีคนช่วย
เอาแล้วไง
โดนพี่ฟ้าแกล้ง
ฮะ เอา ดูท่าเจ๊แกจะไม่มีคนคุยด้วยแฮะ
ใครอะ
หึ
ใครอะวะ
หมาน้ำหมาน้ำ
ใครคือหมาน้ำเหรอ
อ้าวอีกแล้วเหรอ
เอาเหรอ อุตส่าห์ใช้คำเรียกแล้วนะ
คือบอกแล้วหมาน้ำนึกถึงพี่พีชตลอดเลย
เออ ว่าจะใช้คำเรียกแล้วนะ
แม่งนี่คือไอ้นี่จรรยาบรรณครูใช่ไหม
ฮะอะไร
กูแล้วปวดหัวที่เบรกจรรยาบรรณครูเกาหลีไอ้เกาหลีเขาไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่เธอไม่รู้จริงๆหรือเธอแกล้งไม่รู้ <laughs> คำพูด เหี้ยจริงอะไรจริงครับ มีกระโยนเป็ดเนี่ย
อะไรของเจ๊แกวะเนี่ย ไม่คุยกันนานเลยนะอ้วนขึ้นมั่งหรือเปล่า เกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยมนมึงอยู่ห่างๆเจ๊เขาดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวเจ๊เขารับไม่ได้มนเปลี่ยนไป
ไม่หรอก
ปากกันไกลมากกว่าเดิมเป็นสามเท่า
เอาจริงเหรอ ออกกันไกลโอ้ยตาย
น่ากลัว ยอมรับมึงเป็นอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวที่สุดเลย
ไหนบอกว่าชอบจุงเบยตบดิ้นเลยใครแม่งมาจุงเบยเดี๋ยวนี้กวนตีน
พูดตอนไหนวะ
ใครแม่งพูดว่าแม่งคนตอนแรกแม่ง
ไปพูดไอ้
จุงเบย
มึงหลังไมค์อีกแล้วอ่ะเนี่ยอะไรวะ
ไม่ใช่ก็
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจุงเบย อะไรเนี่ยจุงเบย โอ้พวกมึงนี่จุงเบย หลังไมค์ตลอดเลย
มาแม่ง จุงเบย หยองจุงเบยโผล่ไปนี่หยองจุงเบยหยองจุงเบย
ดวนไม่พอ
หยองจุงเบย
มึงพูดตอนไหน
หยองจุงเบย
เลิกใช้คำว่าจุงเบยเถอะวัยรุ่น
ยองจุงเบยแขกด้วย โอ้ยเจ๊ เย็ด เย็ด เย็ด
ยังเป็นแค่ quest เวล34อยู่แท้
จุงเบย
เกี่ยว เฮ้ยเฮ้ยบัฟดิโอ้โหมึงจุงเบยแบบไม่มีบัฟ ลืมไปเลยนะรู้สึก
ลืม
ๆเอ้ยมาโดนค่ะ
เบยตายเลยตายเลย
ยังไง
เอาละเดี๋ยวมึงจะเป็นคู่จิ้นกันเปล่าวะ
อัพเพิ่มไม่บัฟโอ้โหเล่นผ้าไอ้นี่ยัง
เหนื่อย เหนื่อย โอ้ เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงหรอกเราก็ได้ยิน พัดขำในแค่วันนี้พรุ่งนี้ก็อดเล่น <laughs>
ไม่ได้ทำไง
มันเที่ยงฮาเลย
โอ้ยเสียงอะไรเนี่ยเสียงความพี่
แม่ พัดลงมา ร้องไห้ทำไมลูก เปล่าหนูกำลังเสียวอะไรการสยองอะไรเนี่ย
โอ้ยสวย
โอ้
เหรอ
หนูต้องโกง
ฟ้า โอ้พี่ฟ้าเล่นไม่ได้เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เช่
โคตรรังแกเด็กกับพี่หวาไป
มือสั่น
เฮ้ยไม่ได้แกเด็กพัดผู้หญิงจริงถามมึงนี้ดิ
โอ้ปวดท้องเดี๋ยวก่อน
ไม่คือพอบอกแค่แบบอะไรอ่ะเออกำลังลุ้นระทึกอยู่พี่ฟ้าไม่ฟังเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อลุ้นระทึก
โอ้เล่นไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อน
อ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ถ้าคุยกับแม่เขาแล้วแม่เขาบอกร้องไห้อยู่ไงลูกอะไรประมาณเนี้ยถ้าบอกว่าใช่อะไรสักอย่างจะไม่ได้พูดว่าอะไรอะไรเซียวเซียว
ไม่ใช่กำลังลุ้นระทึกอยู่แต่ไอ้เชลซีนั่นคือบอกว่าพี่พีทำเสียว
นั่นโอ้โหกระจางอะไรที่เดียวกูไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้พี่มนต์โอ้
แพ้ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่าพลาดบนเก็บหมด
เล่นลำบาก คืนนี้เล่นลำบากมาก ไม่เป็นอันเล่นเลยโอ้โห
กูว่าเล่นหมดหูหมดยังไม่เฮี้ยขนาดนี้ <laughs> จะบอก หูหมดยังไม่งานเท่านี้
ปวดท้อง
เอ้ย
พี่มือสั่นอ่ะเออที่เล่นไม่คือพี่ตีมอนไม่ได้ตอนเนี้ยมือโคตรสั่นเลย
สั่น สั่น
แล้วมันหายอ่ะ
โอ้ปวด
ที่เฮี้ยสุดของมึงใครเฮี้ยไม่เป็นไรกูเข้ามาไอ้เฮี้ย
เหี้ย
จะว่าหัวกูเลย กูไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้เฮี้ยไม่
หัวแมวเลยขอบอก
เอาแมวมาแล้วเหรอ
เอาไม่มาเหรอ
อย่าครับ
อ้าว
โอ้ย
พี่เพลงมาแล้วเหรอ
ไอ้ นี่ก็มีเมียแล้ว
มีแมวหนึ่งกับแมวสองมาแล้วเฮ้ยฟิวชั่นกันเต็มที่เลย
ใครหือวะใครหือวะ ใครหือวะเมื่อกี้ใครหือเมื่อกี้ใครหือ
โอ้
ไม่มีอารมณ์พัดยินดีคือยังไงเนี่ยแล้วหือทำไมเนี่ยทำไม
หึง
คือไม่เข้าใจว่าหือทำไม
คือทำไม โอ้
ก็เหมือนเมื่อก่อนแกหือนั่นแหละมันก็หือแบบเดียวกันน่ะ
อะไรอ่ะเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวมันไม่เหมือนกันนะเว้ย
เหมือนดิ
เพลงเขามีเมียแล้ว
ทำไมเมียหนูก็ลูบหัวลูบหางพี่ก็แล้วเหมือนกัน
โอ้ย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  ให้มันของอะไรวะ
โอ้ยจะแบบล้างน้ำเอา
<laughs>
เฮ้ยพี่เป็นผู้ชายจริงๆเชื่อไหมเนี่ย
อ๋อกูบอกตรงกูไม่เชื่อเฮ้ย
เปล่า พี่ตลกไอ้รูปหัวรูปหาง
ทำไมไม่เชื่อก็เคยถามอยู่ว่าผู้ชายมีชื่อเพลงไหม
มีไงน้องไอ้พลอยอ่ะ
เออเห็นไหมเออใช่เอ้ยเรา เออเห็นไหม รู้จัก NPR ไหม
รู้จัก
PR มึงจะเอาเหรอ
ไม่
เออ กับพี่เพลงแล้วมึงจะ NTR เลยทีเดียว
แล้วจะไป PR
ไอ้ก็คนนี้เคยมา NPR ของเราก่อนอ่ะ
นะ
เขาเคยเป็นกิ๊กกับแฟนเรา
ใครวะ
พี่เพลง
เออ
สาวรุ่นเนี่ย
เหนื่อยจังเลย
บีบี
ไม่ได้เหนื่อยเล่นเลย
จังเลยไม่เด็ดเลยกูว่าแล้ว
เหนื่อยหัวเราะแน่นอน
เฮ้ย
หัวเราะ
เราเคยเข้าใจผิดว่าพี่เพลงเป็นผู้หญิงนะเว้ยจริงๆนะ เอาชิบหาย
เอาจริงเด็
อ้าว
เฮ้ย
เอาจุงเบย
อ้าว
จุงเบยจุงเบย
เฮ้ย
ตายหาแล้ว
มึงจะอัดคลิปทำเบี้ยอะไร
แล้วนี่มึงจะหัดที่ทำเหี้ยอะไรเสียงกูเข้าไปเนี่ยไม่เอาออก
พี่วิทย์
โอ้เสียภาพพจน์หมดเลยอ่ะ
ลบเลยลบเลย
พี่ไปแล้วพี่วิทย์อย่าเดี๋ยวไปถึงกรุงเทพเลยนะไม่พี่
ลบเลย
คือไปอัดคลิปเอาวันธรรมดาได้ไหมวันธรรมดาตูไม่ว่างเล่น
วิทย์
ธรรมดาถูกไหมวางเลย เฮ้ยคนไม่คมมันจะอ่านทำไมอ่ะ
อัดคลิปตอนกูไม่อยู่ดีกว่าไหม
คือแบบนั่นมันเป็นสันดานไอพีอยู่แล้วคนไม่คมไม่อ่าน
พูดเยอะ
แต่ก็ช่างแม่งเถอะอัดไปไม่มีผลกับตูเพราะเพื่อนโรงเรียนตูไม่มีใครเล่นดราก้อนเนส
มี ไม่
ได้
คือตูพูดไปเยอะเลยอะ
ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยดวงตกเลยมัวแต่หา
มันอัดเสียงในไอ้นี่ไกลไปด้วยใช่ปะหรือไง
อ่านไปด้วย
มันเอาไปหมด
มันไม่ได้ยืนเฉยๆเรียงหน้ากระดานเหมือนในเกม RPG นะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ถึงว่าเล่นพาแล้วทำคนตายก็น่าอายไง
มันทำเราตายอะตรงโรแมนติกอะ
เหมือนน่าจะตั้งใจหรือเปล่ารู้สึกแปลก
ตั้งใจทำเราตาย
รู้สึกจะตั้ง
ไม่ยอมฮิวบอกว่าช่วยฮิวเราทีแม่งตายเลยอะแป๊บเดียวอะ
ๆก็เป็นอาถรรพ์ไปไม่ว่าคนจะตาย
ฮิวอยู่ช่วยฮิวเราทีจะตายแล้วตายเลย